คอยค่ะ คอย อ้าว ไป ได้ยัง อ้าว ไป ค่อยๆลงไปลูก เออ เก่ง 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 อ้าว ไปเร็ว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  ไป ไปเลย เออ เดินนำหน้าไปสิ เออ เดี๋ยวแม่ใส่วิตามินแป๊บหนึ่ง เออ อ่ะ กินเลย ไม่ต้องสวัสดี เออ ไปเลย จิ๋วอ่ะ เออ พันขาจิ๋วอ่ะ อ้าว อุ้ย อันตราย นี่น่าจะเป็นเมนของจริงแล้วทุกคน ไอ้ที่เล่าเล่าให้ฟังที่ผ่านๆมาที่บอกว่ากระจิบกระจ้อยกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเน้นๆชัดๆฉ่ำๆเลยค่ะ น้องเป็นสาวแล้วจริงๆของแท้และแน่นอน <laughs> ห่วงก้นด้วย วันนี้ล้างก้นฟอกทำความสะอาดให้ห่วงใหญ่เลย ไม่ยอมให้จับก้น คือห่วงหน้าที่นี้ไม่ได้กัดนะ แต่ว่าหลบ หลบไม่ให้จับอะไรอย่างเงี้ย นี่หนูต้องอยู่ห้องกับป้าจัน เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวแม่ต้องพาพี่เนี่ยไปฉีดวิตามินบำรุงข้อค่ะ เข้าใจไหมคะ หนูนั่งอยู่ตรงนี้ คนเก่ง คนเก่งนะ หนูเก่ง หนูสาเก่งค่ะ หนูสาเก่ง <laughs> โอ้ยตายแล้ววันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้จัดนะ เพราะว่าหนูสาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภา หนูสาต้องรออีกสี่ปีข้างหน้า <laughs> เสย เสย หยุด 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 อยู่นี่แหละ เดี๋ยวแม่ก็นั่งอยู่ด้วยก่อน นั่งอยู่ด้วยก่อน ทำให้มันเนียนๆ คือก็บอกว่า ทำไมไม่เอาขึ้นมาพร้อมกันก่อน ถึงเวลาค่อยเอาพาเพลินไป อันนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะเกิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วแยกตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย ถ้าเป็นในกรณีของพาเพลินไม่เท่าไหร่เพราะโตแล้ว ไม่มีปัญหา แต่กรณีของจิ๋วเนี่ย อยู่ด้วยกันแล้วแยกพี่ไปเนี่ย มันจะเกิดการข้ามควร แล้วก็ประตูก็จะเป็นสีแดงๆ เป็นรอยแบบนั้นอย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยพาเพลินก็รออยู่ข้างล่างกับป๋าไปเลย ได้เวลาเราค่อยไปกัน จิ๋วก็อยู่บนห้องเนียนๆ ลืมๆไปก่อน ถ้าแบบนี้จะไม่ร้องไห้คร่ำครวญค่ะ โอเค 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 จิ๋วนั่งนิ่งๆเลยแม่เหนื่อยวะ แม่ไปดูดขนบันไดมา อะแล้วจะอะไรอะ อะไร อะไรเนี่ย อ่ะนั่งนั่งดีๆ โอ้ยไม่ได้ตัวเล็กแล้ว ดูดิ ไม่ได้ตัวเล็กแล้ว หันษา ดูดูดู ไม่ได้ตัวเล็ก ไม่ได้ตัวเล็กแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรเลยในมืออ่ะไม่ได้มีอะไรในมือเลยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ตัวเล็กแล้วไม่ได้เป็นน้องหมาแล้วโอ้ย ดูดูโอ้ย นี่หยุด stop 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 เดี๋ยวนี้ stop เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ดูทีวีไม่ต้องปีนขึ้นมาถึงบนเหวนี่มันหน้าผานี่หรอก ดูตรงที่นอนก็เห็น โอ้โหจะต้องปีนขึ้นมาดูหนังถึงบนนี้ เออ มันมองทิชชู่ที่แม่โอซับเหงื่อที่มือเนี่ย ทิชชู่ก็อยากได้หนังก็อยากดู no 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 way เข้าใจ มันแท้ไม่ได้ เข้าใจไหม เอออยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นแหละ เข้าใจ อ้าว เอาไปฝากน้อง อ่ะ ไปขึ้นบ้าน อ่ะ เดี๋ยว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 ไปรอก่อนสิ โอ้โห เอาไปฝากน้องหรืออะไรเนี่ย รอก่อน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 แลบเลยเว้ย วะไม่รอกันเลย ไม่รอกันเลยเหรอ โอ้ มาไปเช็ดตัวก่อนไปเช็ดตัวก่อน อ้าว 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 เอาถือเข้าไป ถือเข้าไป อันนี้คืออะไรกดอันนี้คืออะไรกัดขนตัวเอง กัดขนตัวเอง เออดีใจไหมพี่เพลิร์นกลับมาแล้วพี่เพลิร์นไปฉีดยามา ดีใจป่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวพี่เพลิร์นก่อนเอาขนมให้มาขอขนมก่อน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 เดี๋ยวขาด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 เดี๋ยวถุงรั่วแล้วมดขึ้นมดลดถอยถอยเดี๋ยวมดขึ้นเดี๋ยวถุงรั่วแล้วมดขึ้นหยุดหยุดหยุดนั่นไงถุงขาดอ้าย คอยก่อนคอยหันษาไปคอยก่อนเป็นอะไร ให้แม่เช็ดตัวพี่เพลิร์นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพลิร์นมาเช็ดตัวก่อนมาเช็ดตัวก่อน ดีใจ เหรอ คอยคอยคอย หันษาคอยอ้าว ว้าย ไป ไปเลยเมื่อกี้ให้ให้ไปแล้วนะคะลืมถ่ายอันนี้ถ่ายให้ดูว่าได้กินจริงๆนะโอเคนะ นะเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ หยุด อยู่ห้องคนเดียว เป็นยังไง ไม่เป็นอะไรค่ะไม่ร้องไห้คร่ำครวญนะคะอ้าวไปเชิญแยกย้ายเดี๋ยวห้าโมงค่อยไปกินข้าวไปนอนได้คุณพาเพลินอ่ะไปนอนพักเข้าใจ คุณจิ๋วคิดถึงพี่ก็ไปเล่นกับพี่ไป ไป ไปไปไป ไป โอ้ย หงายท้องแล้วนี่นี่คือหมาขี้แตกผ้าปูที่นอนสีเขียวอันนี้แม่โอเปลี่ยนเป็นชุดที่สองแล้วนะ สองผืนแรกซักไปแล้วพร้อม topper นะ แล้วก็เบาะนอน เบาะนอนตรงนั้นน่ะก็เลอะก็เอาไปซักอีก เออ ดีนะแม่โอทำผ้าคลุมไว้อะมันเลยไม่เลอะถึงตัวเบาะสีครีมข้างในไม่งั้นนะซักลำบากเพราะว่ามันเป็นนุ่นไงสั่งทำแบบแบบฝีมือคนอะไรนะเขาเรียกว่ากลุ่มแม่บ้านอีสานมา มันเป็นแบบยัดนุ่นแล้วงาน handmade ไง เนี่ย คือ คืองี้ทุกคนสงสัยว่าหรรษาอึเลอะเลอะห้องได้ยังไงคือหรรษามีประจำเดือนฉ่ำๆเต็มๆจริงๆแล้วใช่ไหมอย่างที่เห็นคลิปก่อน ทีนี้แม่โอ๋ก็เลยกลัวกลัวเลอะที่นอนก็เลยใส่ กางเกงอนามัยไว้ให้แล้วบังเอิญน้องก็ดันท้องเสีย แต่แม่โอ๋เห็นเสียไม่เยอะไงก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยแบบใส่เกงอนามัยไว้แล้วก็พาพาเพลินไปฉีดยา พอกลับมาก็อื้อก็เลยเต็มห้อง อื้อเต็มห้องเพราะว่าน้องคงอื้อใส่ก็คือมีรอยอื้อที่แผ่นฉี่ด้วยอ่ะคงอื้อใส่แผ่นรองแล้วงานแล้วก็แต่ว่ามันไม่ลงแผ่นรองใช่ไหมมันไปตุงอยู่ที่กางเกงทีนี้พอเดินไปที่ไหนมันก็หยดย้อยไปหมดไงทุกคนเออ สองรอบรอบรอบตอนกลางวันตอนบ่ายตอนตอนสี่บ่ายสามโมงกลับมาถึงเก็บห้องไปรอบนึงพอตอนกลางคืนลงไป ไปเอายามาให้กินไปหาลุงหมอใช่ไหมเอายายาแก้ท้องเสียมาให้กลับมาถึงบ้านก็อีกรอบนึงทุกคนเหมือนเดิมก็คือใส่กางเกงอนามัยไว้สภาพก็เป็นเหมือนเดิมพาเพลินก็นั่งหน้าเวอร์แดกอยู่ นั่งเวอร์แดกแบบอยู่มุมนึงอะที่แบบไม่ลุกไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเหยียบขี้ อันนี้ก็คือได้ยาเรียบร้อยพอมันเห็นแม่โอเช็ดไปบ่นไปใช่ไหมคะเมื่อกี้ตอนสามทุ่มอ่ะ หรรษามันเดินมาตรง โต๊ะทำงานแม่โออ่ะมันยืนอยู่ตรงนั้นนะตั้งนานแม่โอเลยบอกว่าทำไม ไปเล่นกับพี่เพลินไปมันก็ไม่ไปแล้วมันก็มาเดินวนที่แผ่นรองฉี่ แม่โอก็เลยพาลงไปข้างล่างสรุปคือนางไปอื้อข้างล่างมาแล้วค่ะรอบสามทุ่ม เออก็เลยแบบเออเว้ยอะไรวะทีนี้ก็เลยไม่ใส่กางเกงอนามัยเพราะว่าคิดว่ายอมเลอะ ยอมเลอะปจดดีกว่าที่เลอะขี้อ่ะทุกคนเออ เอาล่ะใครกินข้าวอยู่ดูคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะแค่จะอธิบายให้ฟังเป็นเป็นคำพูดเนาะเป็นแบบเขียนให้เนี่ยคงจะเข้าใจยากก็อธิบายให้ฟังนิดนึง ท้องเสียเนื่องจากแม่ให้กินนมแพะค่ะ กินนมแพะไปเมื่อวันสองวันก่อนน่าจะเพิ่งออกฤทธิ์ น่าจะเป็นนมแพะบวกกับมะม่วงสุกด้วยทุกคนมันเลยแบบตีกัน เนี่ยเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่คึกมันไม่ซึมเห็นไหม เนี่ย นี่คือเพิ่งจะเสร็จกิจ <laughs> ตอนสองทุ่มทำห้องทำขน topper ไปซักผ้าปูที่นอนไปซักเบาะไปซัก แล้วก็ล้างล้างอีจิ๋ว โอเคแล้วนะทุกคนนะไปก่อนแล้วนะอธิบายให้ฟังฟังแล้วเนาะแต่ว่ากว่าคลิปนี้จะลงก็หรรษาคงหายท้องเสียแล้วทุกคนไปแล้วค่ะ